อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีม อัลลอฮุมะร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮ์ การมีริสกีที่บรอกัตจงประสบแด่บรรดาผู้ปกครองตลอดจน นักเรียนที่เคารพรักทั้งหลาย อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้นะครับเรามาพบกับ นะครับ การเรียนการสอนนะครับในวิชาอากีดะห์ในวีดีโอที่2นะครับเป็นวิชาเกี่ยวกับหลักศรัทธาอิสลาม เป็นไงกันบ้างครับนักเรียนอยู่บ้านสบายดีไหมครับอยู่บ้านช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านไหมครับ อยู่บ้านเนี่ยนะครับขยันละหมาดไหมครับ และอยู่บ้านเนี่ยนะครับ ชอบกดโทรศัพท์นะครับเพียงอย่างเดียวไหมครับ ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยนะครับ ก็คือ 1 ตั้งใจเรียนนะครับ 2 ละหมาดให้ครบ 3 ก็คือนะครับช่วยงานคนซึ่งที่เป็นพ่อแม่ โทรศัพท์เนี่ยนะครับไม่จำเป็นจริงเนี่ยอย่าเล่นเยอะนะครับถ้าเกิดนักเรียนเรียนเยอะเนี่ยถ้าเกิดนักเรียนเล่นเยอะเนี่ยนะครับ นักเรียนก็ จะไม่ตั้งใจในการที่จะเรียนหนังสือ นะครับและก็ ไม่อยากในการที่จะทำการละหมาด เช่นยกตัวอย่างเช่นเล่นเกมมันอยู่เลย นะครับเวลาละหมาดอัลลอฮฺบัดยังเล่นเกมอยู่เลยนะครับเล่นเกมเนี่ยนะครับ ยิ่งนานมันยิ่งมันนะครับจนกระทั่งว่าบางทีเนี่ยนักเรียนเนี่ยลืมในการที่จะนะครับสักการะต่อพระผู้เป็นเจ้า นักเรียนครับ ครูอยากจะให้นักเรียนเนี่ยนะครับ เปิดหน้า 22 บทที่ 7 นะครับเกี่ยวกับเรื่องการศรัทธาต่อบรรดารอซูลนะครับเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะครับให้มีเวลาเปิดนะครับหน้า 22 บทที่ 7 นะครับเกี่ยวกับการศรัทธาต่อบรรดารอซูล นักเรียนเปิดเลยนะครับ เดี๋ยวครูจะอธิบายนะครับเดี๋ยวครูจะอ่านไปนะครับ นักเรียนตั้งใจฟังนะครับ บอกว่าบทที่ 7 การศรัทธาต่อบรรดารอซูล ในฐานะที่เราเป็นมุสลิมเนี่ยเราต้องศรัทธาต่อบรรดารอซูล เพราะการศรัทธาต่อบรรดารอซูลนั้นเป็นรุกลอีมานข้อที่4นะครับนั่นก็คือวะรุซูลิฮี เราต้องศรัทธาต่อบรรดารอซูล การศรัทธาต่อบรรดารอซูล ฮุกกลมข้อตัดสินฟังนะ การศรัทธาต่อบรรดารอซูลเนี่ยฮุกกลมหรือว่าข้อที่สินวาญิบเราต้องศรัทธาต่อบรรดารอซูล ใครไม่ศรัทธานะครับคนคนนั้นก็จะตกเป็นกุฟรเป็นผู้ปฏิเสธ อันหมายความว่าคนปฏิเสธเนี่ยบั้นปลายชีวิตในโลกอาคิเราะห์เขาก็จะอยู่ในนรกตลอดกาลนั่นเองจำไว้นะครับการศรัทธาต่อบรรดารอซูลเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับในฐานะที่เราเป็นมุสลิมและก็มุมินผู้ที่ศรัทธา นักเรียนครับก็บอกว่าข้อ1เราจำเป็นต้องศรัทธาต่อบรรดารอซูลครูอธิบายแล้วนะครับว่าการศรัทธาต่อบรรดารอซูลเป็นสิ่งที่จำเป็น นะครับเหนือมุมินทุกคน ข้อที่2เขาบอกว่า บรรดารอซูลนั้นถูกเลือกเฟ้นเป็นมนุษย์เพศชาย นั่นหมายความว่าคนที่จะเป็นรอซูลได้จะต้องเป็นมนุษย์เพศชายจะเป็นเพศหญิงเป็นไปไม่ได้ และคนซึ่งที่จะเป็นรอซูลได้นั้นจะต้องผ่านการเป็นนบีมาก่อน นะครับอันหมายความว่าจะเป็นรอซูลได้จะต้องผ่านการเป็นนบีมาก่อนเหมือนกับท่านนบีมุฮัมมัดนะครับแรกๆเนี่ยนะครับท่านนบียังเป็นนบีอยู่ ท่านนบีเริ่มเป็นรอซูลเนี่ยในเมื่อว่าท่านนบีนั้นได้รับวะฮีตอนที่ท่านนบีอายุ40ปี ช่วงนั้นท่านนบีเนี่ยเป็นนบีนะครับ อันหมายความว่าเป็นนบีเนี่ยอัลลอฮฺตาลายังไม่ให้ท่านนบีเนี่ยเผยแพร่ศาสนาอิสลาม จะเผยแพร่ได้ในเมื่อว่าท่านนบีนั้นนะครับ ได้รับวะฮีจากอัลลอฮ์ได้รับตำแหน่งการเป็นรอซูลในเมื่อว่าอายุ40ปีจำไว้นะครับว่าคนที่จะเป็นรอซูลต้องผ่านการเป็นนบีมาก่อน นะครับท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยเริ่มเป็นรอซูลนะครับในเมื่อว่ารับวะฮีจากอัลลอฮ์อายุ40ปี นะครับ เหมือนกับนะครับการที่เราจะเป็น กำนันเนี่ยเราก็ต้องผ่านการเป็นผู้ใหญ่บ้านมาก่อน นะครับการที่จะเป็นกำนันก็ต้องผ่านการเป็นผู้ใหญ่บ้านมาก่อนเหมือนนักเรียนนะครับ จะอยู่ชั้นป.2 นักเรียนก็ต้องผ่าน ชั้นป.1 มาก่อนนั่นเอง ต่อไปข้อที่3บอกว่ารอซูลคนสุดท้ายคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รอซูลคนสุดท้ายคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใครจะมาอ้างว่าฉันเป็นรอซูลหลังจากท่านนบีมุฮัมมัด เป็นไปไม่ได้แล้ว นะครับ วะอาคิรูคอติมุนอัมบิยะมุฮัมมัดนะครับเขาบอกว่ารอซูลคนสุดท้ายก็คือท่านนบีมุฮัมมัดแล้ว ยุคท่านนบียุคท่านอบูบักัรเนี่ยที่เป็นคอลิฟะห์เนี่ยหลังจากที่ท่านนบีเสียชีวิตเนี่ย มีคนอ้างว่าฉันเป็นรอซูลฉันเป็นรอซูลจนกระทั่งว่า นะครับคอลิฟะห์อบูบักรเนี่ยจะต้องไปปราบปรามว่าเฮ้ยอย่างนี้ไม่ถูกท่านไม่ได้เป็นรอซูลแล้วนะครับไม่มีรอซูลคนสุดท้ายแล้วก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเอง จำไว้นะครับว่ารอซูลสุดท้ายคือท่านนบีมุฮัมมัดจะไม่มีท่านรอซูลคนต่อไปแล้ว ต่อไปข้อที่ 4 นบีมุฮัมมัดนะครับ เป็นผู้ที่เผยแพร่แนวทางของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ส่งท่านรอซูลมาเนี่ยนะครับ ก็เป็นบุคคลซึ่งที่นะครับ มีหน้าที่ในการที่จะเผยแพร่แนวทางให้กับมวลมนุษยชาตินั่นเอง ไม่ใช่ว่าอัลลอฮ์ตะอาลาส่งรอซูลมานะครับ อยู่เฉยๆ ไม่ใช่ อัลลอฮ์ส่งท่านรอซูลมาเพื่ออะไรครับ มีหน้าที่เผยแพร่แนวทางของอัลลอฮ์ เหมือนกับเราครับนักเรียน เราก็มีหน้าที่อะไรครับ เราเป็นนักเรียน เราก็มีหน้าที่เรียน เราก็ต้องเรียนสุดชีวิตนั่นเอง ต่อไปข้อที่ 5 เขาบอกว่า นบีมุฮัมมัดนำพานะครับ ความเมตตามาสู่โลกนี้ กุรอานบอกว่า ما أرسلناك إلا رحمة للعالمين อัลลอฮ์ได้ประกาศสิทธิ์ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่า เราไม่ได้ส่งท่านนบีมุฮัมมัดเพื่ออื่นใด إلا رحمة للعالمين เว้นแต่นะครับ นำความเมตตาให้กับไปสู่มวลมนุษยชาตินั่นเองนะครับ นี่ก็คือนะครับ การศรัทธาต่อบรรดารอซูล บรรดารอซูลที่เราจำเป็นต้องรู้ที่กล่าวในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่เราจำเป็นต้องรู้นะครับ มีอยู่ 25 ท่านนะครับ จะต้องนับให้ครบนะครับ เป็นนาซิดก็ได้ เดี๋ยวครูจะนับเป็นนาซิดให้นักเรียนฟังนะครับ อาดัม อิดริส นูฮู ซอและห์ อิบรอฮีม ลูต อิสมาอีล อิสฮาก ยะกูบ ยูซุฟ อายุบ ซุอิบ มูซา ฮารูน ซุลกิฟลี ดาวูด สุไลมาน อิลยาส อัลยาซา ยูนุส ซะการิยา ยะฮยา อีซา วะอาคิรุ คอติมุลอัมบิยา มุฮัมมัด อัลมุสตอฟา นะครับ นี่คือบรรดารอซูล 25 ท่านที่กล่าวในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับ ที่เราจำเป็นต้องรู้ครับ บทเรียนวันเนี้ยนะครับ หลักๆ เลย หนึ่ง เราจำเป็นต้องศรัทธาต่อบรรดารอซูล สอง บรรดารอซูลนั้นถูกเลือกเฟ้นนะครับ เป็นมนุษย์เพศชาย สาม บรรดารอซูลคนสุดท้ายคือท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สี่ นบีมุฮัมมัดเป็นผู้ที่เผยแพร่แนวทางของอัลลอฮ์ ห้า นบีมุฮัมมัดนำพาความเมตตามาสู่โลกนี้นี่นั่นเองนะครับ หวังว่านะครับ บทเรียนในวันนี้นะครับ นักเรียนสามารถในการที่จะไปบอกคนอื่นได้นะครับ การที่เราไปบอกคนอื่นนั้นนะครับ ก็จะได้รับผลบุญ เพราะเราได้ชี้ในเรื่องนะครับ ไปบอกในเรื่องสิ่งที่เป็นความดีนะครับ ก็เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเนี่ยทำใบงานที่ 2 นะครับ ที่ครูให้ไป หลังจากนั้นในเมื่อว่านักเรียนทำใบงานเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนนั้นนะครับ ถ่ายรูปนะครับ มาที่ครูประจำชั้นนะครับ โดยดูเนื้อหานะครับ เกี่ยวกับการศรัทธาต่อท่านบรรดารอซูล หน้า 22 ครูขอจบไว้แค่นี้นะครับ وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.